แม่งดุชีพหาย
Donate ดีกว่ามั้ง
อย่าเลย ดูคันนี้ดีกว่าครับ1ธันวาครับ Honda S 2000 ของสรวงศ์เทียนทองครับทำโดย
มาแล้ว ฮะ
GT Garage
ครับ
คันนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ของ S 2000 นะฮะ
ครับ สวยมากนะ
จริงๆเมืองนอกมีคันหนึ่งเขาเรียกว่า S2K โคตรแรงเลย ยกล้อเป็นว่าเล่นนะครับ เมื่อสักเกือบ10 ปีที่แล้ว
S 2000
S 2000 จริงๆ ตามหลักการ S 2000 ก็เป็นรถที่เหมาะสำหรับการแข่งขัน drag เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นรถที่
ครับ
long nose short deck ก็คือหน้ายาวตูดสั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่สรีระมันน่าเป็นรถ drag อะถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาก็จะใส่เครื่องยนต์ 2JZ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าอนุรักษ์นิยมสาย H ก็จะต้องเครื่อง Honda
มันรหัส F ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด H 20C นะ ถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่
เซตเทอร์โบ
สรวงศ์เทียนทองครับจาก1ธันวาออกตัวเหี่ยวไปนิดฮะโอ้โหสับเกียร์เป็นวีเกียร์โอ้โหโอ้โห
วิ่งดีครับ โอ
อะไรวะน่ะ
้ ม้วนฮะ
คือเกียร์วีเกตเนี่ย มันเป็นเกียร์ที่ทำมาสำหรับ quarter mile ครับ
ครับ
คือเร็วแล้วมันเร็วเลย เกียร์วีเกตมันก็เหมือน air shift ตูน
อ่า
คือ air shift มันก็บวกกดด้วยลมถูกไหมกด
ครับ